เกิดใหม่เป็นนางร้ายตัวแม่ บทที่ยี่สิบสอง ยิ่งคิด หญิงสาวก็ยิ่งคลายความกังวล เพราะไม่ว่าอนุทั้งสองจะมาด้วยจุดประสงค์อะไรก็ตาม พวกนางก็ต้องวิ่งหนีหางจุกตูดแน่ หากเห็นท่านอ๋องอยู่ที่นี่ด้วย พอคิดมาถึงตรงนี้ นางก็รู้สึกว่าเข้าท่าอยู่เหมือนกัน ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องเจ็บตัวทะเลาะกับสองคุณนาย หลังจากใคร่ครวญอยู่นานจนความคิดตกผลึก ไปเซียงซิ่วจึงมีท่าทางสบายใจ ปล่อยให้พระเอกกุมมือนาง ในขณะที่ฝึกตวัดภูกันต่อไป ทว่ามีบางอย่างที่ไปเซียงซิ่วลืมไป อย่างแรกคือบ่าวรับใช้ในเรือนเหมันมีไม่กี่คน หลังจากสอนสิ่งที่นางควรจะเรียนรู้แล้ว บ่าวอาวุโสก็กลับไปประจำหน้าที่เดิม ใครอยากจะอยู่เป็นหนามทิ่มตาท่านอ๋องกันเล่า ส่วนเสี่ยวซือนั้น น้ำชาในห้องหมดเร็วมาก สาวใช้ตัวน้อย จึงต้องออกไปต้มน้ำชาชงมาให้อยู่เรื่อยๆ และตอนนี้เสี่ยวซือก็ออกไปเตรียมชาอีกรอบแล้ว จึงยังไม่กลับมา เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ ดังนั้นเมื่อสองอนุจากเรือนวสันต์และเรือนคิมหันมาถึง จึงโผล่พรวดเข้ามาด้านใน ส่งเสียงดังอย่างไม่เกรงใจเจ้าของสถานที่ อุ๊ยตาย เรือนของน้องสี่ช่างเงียบเชียบ ไม่มีแม้กระทั่งสาวใช้มาขานชื่อ อนุคนแรกพูดได้แค่นี้ แล้วก็เงียบไป ไม่สามารถพูดต่อจนจบประโยค คำพูดถูกกลืนลงไปในลำคอ พร้อมกับรอยยิ้มที่จางหาย นางย่อตัวทำความเคารพลี่อ๋อง ฟันขบกันแน่น หม่อมฉันถวายบังคมท่านอ๋องเพคะ กลางวันแสกๆ ยังตัวติดกันขนาดนี้ นางปีศาจจิ้งจอกร้อยมารยา อนุอีกคนที่เดินตามมา พอเห็นลี่อ๋องก็รีบย่อตัวทำความเคารพเช่นเดียวกัน อนุอีกคนที่เดินตามมา พอเห็นลี่อ๋องก็รีบย่อตัวทำความเคารพเช่นเดียวกัน สีหน้าหลงเหิงเยียบเย็นขึ้นทันที อารมณ์ดีเมื่อสักครู่ ตอนนี้หายไปหมดแล้ว เขาไม่ใช่คนเก็บอารมณ์ และไม่เคยแสดงความอ่อนโยนต่อหญิงใด อารมณ์รุนแรงที่พยายามข่มกั้นไว้ จึงเริ่มประทุ ชายหนุ่มสะบัดพู่กันในมือลงพื้น เอ่ยเสียงเรียบด้วยท่าทางเย็นชา มาวุ่นวายที่นี่ทำไม กลับไปซะ อนุที่มีอาวุโสกว่า นับว่ามีไหวพริบดี จึงรีบรับคำทันใด หากแต่อนุสองผู้มีใบหน้างดงามที่สุด เป็นรองแค่ไปเซียงซิ่วคนเดียว มีหรือที่นางจะปล่อยโอกาสทองนี้หลุดมือ เพราะนานๆทีพวกนางจะได้พบกับท่านอ๋อง ตั้งแต่ลี่อ๋องกลับมา พวกนางได้พบเขาเพียงสองสามครั้งเท่านั้น นางจึงปั้นสีหน้าและท่าทางให้ดูน่าเห็นใจแล้วเอ่ยว่า ท่านอ๋องเพคะ ไม่ใช่ว่าพวกหม่อมฉันบุ่มบ่ามเข้ามา หากเรือนของน้องสี่มีบ่าวรับใช้เพียงพอ ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ อีกทั้งตอนนี้กลางวันแสกๆ พวกหม่อมฉันไม่คิดว่าจะพบท่านอ๋องในห้องน้องสี่ จึงล่วงเกินท่านอ๋องโดยไม่ได้ตั้งใจเพคะ หลังจากอนุสองพูดจบ อนุหนึ่งก็สาปแช่งความโง่ของอีกฝ่ายอยู่ในใจ เจ้ากล้าพูดแบบนี้ได้อย่างไร นี่ไม่ใช่อนุซิ่วนะ นี่มันท่านอ๋อง เจ้ากำลังจะบอกว่าเขามักมากในกาม แม้กระทั่งกลางวันแสกๆอย่างนั้นหรือ ไม่ผิดไปจากที่คาดไว้ สีหน้าของหลงเหิงตอนนี้เปลี่ยนจากเรียบเฉยเป็นมืดครึ้มขึ้นทันที เขาอุตส่าห์ทิ้งความเป็นท่านอ๋องไว้ข้างนอกก่อนจะเข้ามาเกี้ยวพาราสีไปเซียงซิ่ว แต่คำพูดของอนุคนนี้เปรียบเสมือนตบกลางหน้าเขาฉาดใหญ่ เขาคงดูเหมือนคนใจดีมากเกินไป เรื่องคราวก่อนยังไม่ได้สะสาง พวกนางจึงกล้าเหิมเกริมถึงเพียงนี้ ลี่อ๋องแม่ทัพหนุ่มเลือดเย็น ผู้ซึ่งพยายามข่มอารมณ์มานาน เพราะเกรงว่าจะทำให้ไปเซียงซิ่วผู้อ่อนแอขวัญเตลิด บัดนี้กลับระเบิดอารมณ์อย่างรุนแรง ราวกับน้ำที่ไหลทะลักออกจากเขื่อน
อย่างนั้นหรือ ถ้าพวกเจ้ารู้ว่าล่วงเกินข้าแล้วยังเสนอหน้าอยู่ทำไม ทหารเรียกบ่าวมานำตัวหญิงสองคนนี้ออกไป
ข้างกายลี่อ๋องจะมีองครักษ์ลับคอยติดตามอยู่ตลอด องครักษ์เหล่านี้จะปรากฏตัวเมื่อมีคำสั่งจากผู้เป็นนายเท่านั้น เมื่อได้รับคำสั่งจากลี่อ๋อง องครักษ์จึงรีบไปตามบ่าวรับใช้มาทันที อนุหนึ่งคุกเข่าขอร้องความเมตตาด้วยสีหน้าซีดเผือด ท่านอ๋องเพคะ โปรดเมตตาหม่อมฉันด้วยเถิด หม่อมฉันจะไม่มาเรือนน้องสี่อีกแล้วเพคะ
หุบปาก
หลงเหิงตวาดเสียงเยียบเย็น รังสีอำมหิตแผ่ซ่านรอบกาย ข่มขวัญทุกคนที่อยู่ในที่นั้น เสี่ยวซือผู้น่าสงสาร เข้ามาจังหวะนี้พอดี นางตกใจกลัวจนตัวสั่น ถาดน้ำชาพันหลุดจากมือตกลงพื้น ของในถาดแตกกระจายเกลื่อนกลาด ไปเซียงซิ่วรีบวิ่งไปหาสาวใช้ทันที ด้วยความเป็นห่วง ยามนี้นางไม่ได้รู้สึกกลัวหลงเหิงเลย นางแค่เกรงว่าเสี่ยวซือจะโดนน้ำชาร้อนลวกมือ หญิงสาวไปหยุดอยู่ข้างเสี่ยวซือ ที่ตอนนี้ลงไปนั่งกองกับพื้น ข้างกาน้ำชาที่แตกเรียบร้อยแล้ว ส่วนหลงเหิง ชายหนุ่มรู้ตัวดีว่าตอนเขาโมโหเป็นอย่างไร ไม่มีใครในกองทัพจะไม่ขยาดและเกรงกลัว หากลี่อ๋องอยู่ในอารมณ์เช่นนี้ หลงเหิงมองสองอนุที่คุกเข่าอยู่เบื้องหน้า ทั้งสองหวาดกลัวจนตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าขยับเขยื้อน ถ้าเช่นนั้น ไปเซียงซิ่วล่ะ เขาทำให้นางกลัวจนเสียสติไปแล้วหรือไม่ ชายหนุ่มปราดตามองไปทางไปเซียงซิ่ว ก็เห็นว่าใบหน้าของนางแทบจะไม่มีสีเลือด ดวงตากลมโตแวววาว ราวกับพยายามข่มกั้นน้ำตาไม่ให้ไหลอาบแก้ม ชัดเจนว่านางคงกลัวเขาจนทำอะไรไม่ถูก
นำตัวพวกนางออกไป
เมื่อเขาโบกมือบ่าวรับใช้อาวุโสก็เข้ามาโดยเร็ว
พาพวกนางกลับเรือน ทำให้แน่ใจว่าพวกนางจะไม่ไปวุ่นวายที่ไหนอีก
เจ้าค่ะ บ่าวรับใช้อาวุโสรับคำแล้วรีบนำตัวอนุทั้งสองไปทันทีห้องทั้งห้องเงียบสงบในพริบตาไปเซียงซิ่วมองสำรวจบ่าวรับใช้คนสนิทเมื่อเห็นอีกฝ่ายไม่มีท่าทางบาดเจ็บใดๆก็สบายใจขึ้นจากนั้นจึงสั่งเสียงเบา ลุกขึ้นเร็วไปเตรียมชามาให้ท่านอ๋องใหม่เขาจะได้อารมณ์เย็นขึ้น หลงเหิงหันมองไปเซียงซิ่วนางช่างดูบอบบางราวกับกิ่งหลิวลู่ลมชายหนุ่มพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงลังเล
เจ้าลองหัดคัดลายมือเองก่อนแล้วกัน ไว้ข้าจะมาใหม่
นางดูเกรงไปหมดแล้วเมื่อมีเขาอยู่แถวนี้ดังนั้นเขาไปเสียจะดีกว่าชายหนุ่มเดินจากไปด้วยสีหน้าผิดหวังแม้แต่ไปเซียงซิ่วที่มองจากด้านหลังยังดูออกเลยว่าอีกฝ่ายน้อยใจอยู่เหมือนกันถึงอย่างไรเขาก็ช่วยนางไว้ไม่ให้นางโดนสองอนุนั้นรังแกพูดกันตามตรงพระเอกค่อนข้างเป็นคนดีทีเดียวนางไม่ควรอ่านนิยายเรื่องนี้มาก่อนเลยที่นางต้องคอยหลบหน้าเขาก็เพราะว่านางรับบทเป็นนางร้ายและนางร้ายผู้นี้ก็เป็นคนที่ทำให้พระเอกโกรธได้ง่ายที่สุดคล้ายๆกับที่สองอนุเพิ่งจะโดนไปเมื่อครู่ในนิยายตัวละครที่นางเป็นอยู่ตอนนี้เคยสร้างปัญหาให้นางเอกและโดนลงทัณฑ์ตามกฎของจวนนางไม่ได้โดนโบยหลังแต่โดนตีที่มือห้าสิบครั้งจนมือบวมเป่งถือว่าโหดมากทีเดียวไปเซียงซิ่วมองฝ่ามือตัวเองพางหวังว่าอนุทั้งสองคงไม่โชคร้ายจนเกินไปนัก หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผ่านไปนางไม่รู้ว่าอนุทั้งสองโดนลงโทษอย่างไรแต่ทั้งสองก็ดูเงียบและเหมือนจะมีพิษสงน้อยลงฮูหยินผู้เฒ่าก็พอใจในตัวไปเซียงซิ่วมากนางสอนงานและมอบหมายงานให้กับไปเซียงซิ่วมากขึ้นโดยเริ่มจากให้หญิงสาวดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายของจวนในแต่ละเดือนเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไปเซียงซิ่วมีโอกาสเห็นหีบใส่เงินบอกได้คำเดียวว่าตาลายเงินเต็มหีบใบใหญ่สามหีบผู้ชายร่างใหญ่ยังแบกไม่ไหวเลยทำงานกับเงินนับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายหน้าที่ของนางแค่รับผิดชอบเรื่องจ่ายเงินยังเหนื่อยเลยวันนี้เซียวหมัวหมัวมารอไปเซียงซิ่วอยู่ก่อนแล้วทันทีที่ได้กลิ่นกายหอมอ่อนๆโชยมาบ่าวอาวุโสก็รู้ได้ว่าอนุซิ่วมาถึงแล้วเซียวหมัวหมัวรีบเดินเข้าไปรับ อนุซิ่วท่านมาแล้วเชิญนั่งลงก่อนเจ้าค่ะท่านลองดูรายการอีกครั้งนะเจ้าคะพวกเราไม่ได้ทำรายการผิดใช่ไหม ขอบใจมากที่ทำงานหนักเพื่อจวน ไปเซียงซิ่วตอบ รู้ดีว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด เหตุผลที่บ่าวอาวุโสให้ไปเซียงซิ่วมาช่วยดูรายการ ก็เพื่อให้ช่วยตรวจทานและรับรู้ ทุกคนรู้ดีว่าท่านอ๋องปฏิบัติต่ออนุซิ่วแตกต่างไปจากอนุคนอื่น เป็นผลให้ฮูหยินผู้เฒ่ามอบความไว้วางใจในตัวนางมากยิ่งขึ้นไปด้วย และนั่นก็คือสาเหตุที่บ่าวรับใช้ทุกคนต่างพากันเคารพไปเซียงซิ่ว เพียงแค่นางมองมาก็ทำให้พวกเขายำเกรงแล้ว อนุสี่เป็นหญิงสาวที่มีรูปโฉมงดงามดั่งสวรรค์สร้าง นางดูสง่างามทุกอิริยาบถโดยที่ไม่ต้องฝืนทำ และความสง่างามตามธรรมชาตินี้เองที่ทำให้นางดูโดดเด่นจากคนอื่นๆ ทุกเดือนจะมีตัวแทนจากเรือนต่างๆในจวนมารับเบี้ยเลี้ยง ไปเซียงซิ่วจัดการแบ่งสรรปันส่วนอย่างเท่าเทียม ตอนนั้นเองมีบ่าวรับใช้นางหนึ่งเดินเข้ามาร้องไห้น้ำตานองหน้า คุกเข่าลงตรงหน้าไปเซียงซิ่วแล้วคำนับนางไม่หยุด ไปเซียงซิ่วรู้ดีว่าการจัดการเรื่องทุกข์สุขของบ่าวรับใช้เป็นเรื่องที่เกินขอบเขตหน้าที่ของนาง ทว่าการที่บ่าวคนนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ก็ต้องเป็นเพราะพวกบ่าวอาวุโสปล่อยให้เข้ามา หรือว่านี่จะเป็นการทดสอบบางอย่างจากฮูหยินผู้เฒ่า เกิดอะไรขึ้น เจ้าร้องไห้ทำไม ไปเซียงซิ่วถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แม้ว่าจริงๆแล้วในใจจะรู้สึกไม่ดีนักที่เห็นสาวใช้ในสภาพนี้ แต่นางก็ไม่สามารถแสดงออกมาได้ หญิงสาวได้รับการสั่งสอนมาว่าคนเป็นเจ้านายต้องรู้จักข่มกั้น สะกดอาการวิตก หรือท่าทางประหม่าให้ได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์เลวร้ายเพียงใด เรียนอนุซิ่ว บ่าวชื่อหลินเอ๋อ จากเรือนละอองวายุ บ่าวเข้ามาเป็นบ่าวรับใช้ในจวนอ๋องเมื่อครึ่งปีก่อน ตอนนี้บิดามารดาและน้องสาวของบ่าวกำลังลำบาก อดอยากหิวโซ พวกเขามาขอเงินบ่าว เพื่อไปหาซื้ออาหาร เพื่อประทังชีวิต บ่าวจึงอยากจะขอความเมตตาจากอนุซิ่ว ได้โปรดเพิ่มเงินเดือนนี้ให้บ่าวได้ไหมเจ้าคะ บ่าวยินดีทำงานชดใช้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะลำบากยากเย็นเพียงใด เพื่อตอบแทนความมีน้ำใจและเมตตาจากท่าน เรื่องแบบนี้ไม่ว่าจะได้ฟังกี่ครั้ง ก็ยังรู้สึกหดหู่ อีกทั้งยังดูเหมือนสาวใช้คนนี้ไม่น่าจะพูดปด ทว่าไปเซียงซิ่วก็จำเป็นต้องสอบถามเพิ่มเติมอยู่ดี เซียวหมัวหมัว เรื่องนี้เป็นอย่างไรหรือเจ้าคะ เซียวหมัวหมัวถอนหายใจยาว ฮ่า ครอบครัวบ่าวผู้นี้อยู่ที่เมืองเจิ้นเจียงเจ้าค่ะ ตอนนี้ที่เมืองนั้นเกิดอุทกภัย ผู้คนอดอยากเป็นอันมาก ถ้าเช่นนั้นจ่ายเงินล่วงหน้าให้นางครึ่งปี ตามจริงแล้วไปเซียงซิ่วก็อยากให้มากกว่านี้ เพราะอย่างไรก็ไม่ใช่เงินของนาง แต่ก็เพราะไม่ใช่เงินของนางอีกเช่นกัน จึงให้มากเกินไม่ได้ ไม่เช่นนั้นจะเป็นการไม่เหมาะสม อินเอ๋อดีใจ น้ำตาพรั่งพรูร่วงเป็นสาย เอ่ยขอบคุณไม่หยุด จากนั้นก็เดินจากไป ไปเซียงซิ่วหันไปกระซิบกับเสี่ยวซือ สาวใช้คนสนิทพยักหน้ารับรู้ แล้วเดินตามอินเอ๋อออกไป เห็นอินเอ๋อกำลังมอบเงินเดือนที่ได้มาให้ครอบครัวที่รออยู่นอกจวนพอดี เสี่ยวซือเข้าไปสะกิดอีกฝ่าย แล้วเอ่ยว่า เจ้าคืออินเอ๋อใช่หรือไม่ นายหญิงของข้ารู้เรื่องครอบครัวของเจ้า จึงมอบเงินนี้ให้ รับไว้เสีย นางวางเงินสองตำลึงใส่มืออินเอ๋อ อีกฝ่ายรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่ง ฝากขอบคุณอนุซิ่วแทนข้าด้วย เสี่ยวซือตอบยิ้มยิ้ม เรื่องเล็กน้อย นายหญิงเห็นใจครอบครัวของเจ้า แต่นายหญิงไม่ได้มีเงินเก็บมากมาย จึงช่วยเจ้าได้เท่านี้ อินเอ๋อกล่าวขอบคุณอีกครั้ง แล้วขอตัวไปทำงานตามหน้าที่ต่อ ส่วนเสี่ยวซือก็กำลังหันหลังกลับ ตั้งใจจะเดินไปหาเจ้านาย แต่เห็นคุณชายซ่งเดินตรงมาทางจวนพอดี นางหันไปทำความเคารพ คารวะคุณชายซ่ง ซ่งเจียวเย่เห็นเหตุการณ์เมื่อครู่ทั้งหมด หากเขาไม่ได้พูดอะไรออกไป
อืม เจ้าคือบ่าวรับใช้ของแม่นางไปใช่หรือไม่
ใช่เจ้าค่ะ เสี่ยวซือตอบกลับอย่างสุภาพ
บาดแผลของนางเป็นอย่างไรบ้าง
ซ่งเจียวเย่กังวลและนึกถึงเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา แต่ไม่กล้าพอที่จะถามกับหลงเหิง ด้วยเกรงว่าจะกลายเป็นเรื่องผิดใจกับอีกฝ่ายได้ เสี่ยวซือรู้ว่าคุณชายซ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาการบาดเจ็บของนายหญิง จึงเห็นเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะถามถึง นางตอบไปว่า นายหญิงอาการดีขึ้นแล้วเจ้าค่ะ
ดีแล้ว เจ้าไปดูแลนางเถอะ
ซ่งเจียวเย่เอ่ย ไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้ เสี่ยวซือจึงขอตัวก่อนเดินผ่าไป หลังจากนั้นซ่งเจียวเย่ก็ให้ลูกน้องไปสืบเรื่องที่สาวใช้ทั้งสองสนทนากัน เมื่อเขารู้เรื่องความประทับใจของเขาที่มีต่อไปเซียงซิ่วเป็นทุนเดิม ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นไปอีก โดยที่ทั้งหมดนี้ไปเซียงซิ่วไม่รู้เลย หากหญิงสาวรู้ว่าความมีเมตตาของนางช่วยดึงดูดความสนใจจากพระรองได้ นางคงให้เงินอิ่นเอ๋อมากกว่านี้แล้ว หลังจากไปเซียงซิ่วเสร็จภารกิจ จ่ายเงินเบี้ยเลี้ยงรายเดือน นางก็กลับเรือนไปพักผ่อน ขณะที่นางกำลังจะเอนหลังนั้นเอง หญิงสาวก็ได้รับคำสั่งให้ไปพบท่านอ๋อง เฮ้อ งานมาไม่จบไม่สิ้น แปลกจริงๆ ในความคิดของนาง วิถีของนางร้ายก็ไม่มีอะไรมาก วันทั้งวันไม่ต้องทำอะไร ทำตัวว่างงานเหมือนเป็นแค่แจกัน วางประดับห้อง แต่ทำไมนางถึงมีเรื่องเข้ามาหาอยู่เรื่อย ทว่าหญิงสาวก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากลุกขึ้นและไปพบท่านอ๋องที่เรือนของเขา จังหวะที่นางเดินเข้าไปข้างใน ก็สังเกตเห็นว่าพระรองอยู่ที่นั่นด้วย แววตานางเป็นประกายขึ้นทันที หญิงสาวรีบหลุบตาลง ก้มหน้ามองพื้น ทว่าหลงเหิงไม่ได้สังเกตอะไรทั้งนั้น เขามัวแต่เป็นห่วงสุขภาพของนาง ตั้งแต่ที่รู้ว่าหญิงสาวทำงานตลอดทั้งวัน ชายหนุ่มเกรงว่าร่างกายนางจะรับไม่ไหว เสียงที่สั่งจึงขึงขังกว่าที่ตั้งใจ
นั่งลง
หากพระรองสังเกตเห็นอาการของหญิงสาว เมื่อเขาเห็นดวงตาฉายแววดีใจของนาง หัวใจของเขาก็สั่นระรัว หรือว่านาง เขารีบหยุดความคิดของตัวเองทันที เมื่อนึกถึงหลงเหิง สหายของเขา นับว่าเป็นยอดบุรุษที่ยากจะหาผู้ใดมาเทียบเทียม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าตา พรสวรรค์ รวมไปถึงวิทยายุทธ อีกทั้งตำแหน่งและสถานะก็สูงส่งกว่าเขามาก แล้วทำไมนางจะมองข้ามบุรุษที่เพียบพร้อมเพียงนี้ แล้วหันมามองเขา ซ่งเจียวเย่คนนี้ หลังจากที่นางนั่งลง หลงเหิงก็เอ่ยขึ้น
ซ่งฮูหยินมอบหมายให้คุณชายซ่งนำยาบำรุงนี้มามอบให้เจ้า แล้วมีเรื่องมารบกวนเจ้าด้วย
ฝากขอบคุณซ่งฮูหยินที่มีเมตตาด้วยเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่าซ่งฮูหยินมีเรื่องใดให้ข้าช่วยหรือเจ้าคะ ไปเซียงซิ่วถาม หันไปมองซ่งเจียวเย่ด้วยความสงสัย นิ้วมือชายหนุ่มพลันกระตุกขึ้นทันที ซ่งเจียวเย่รู้ดีว่าวันนี้เขาใช้มารดาเป็นข้ออ้างในการมาเจอนาง เมื่อได้ยินเสียงและเห็นสายตาหญิงสาวที่มองมา หัวใจก็ไหววูบ คล้ายกับว่าจู่ๆก็เป็นไข้ขึ้นมาเฉียบพลันเสียอย่างนั้น ซ่งเจียวเย่สูดลมหายใจเข้าลึกๆ พยายามทำตัวให้เป็นปกติ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ยังดูขัดขัดเขินเขินอยู่ดี ชายหนุ่มกระแอมเบาๆ ฝืนตัวเองให้พูดขึ้น
ไม่นานมานี้ นักบวชหญิงผู้หนึ่งมาที่บ้านและทำอาหารมังสวิรัติให้พวกเรากิน นักบวชหญิงผู้นั้นเป็นแม่ครัวที่วัดแห่งหนึ่งตั้งแต่ยังสาว หลังจากที่มารดาของข้าได้ชิม ก็บอกว่าฝีมือนางเทียบเจ้าไม่ได้เลย ทว่านักบวชหญิงผู้นี้ไม่ยอมรับ นางอยากรู้ว่าอาหารมังสวิรัติของเจ้ามีขั้นตอนการทำอย่างไร
อ้อ เป็นเช่นนั้นเอง มีอาหารจานไหนที่ซ่งฮูหยินชื่นชอบเป็นพิเศษไหมเจ้าคะ ไปเซียงซิ่วเห็นว่าเป็นเรื่องน่าแปลก เหตุใดซ่งฮูหยินถึงกับต้องเชิญนักบวชหญิงมาที่บ้านเพื่อปรุงอาหารมังสวิรัติให้ แต่เมื่อนางลอบมองสีหน้าของซ่งเจียวเย่ นางจึงฉุกคิดได้ว่าน่าจะเป็นเพราะซ่งฮูหยินอยากกินอาหารฝีมือนางเสียมากกว่า ซ่งเจียวเย่หัวเราะ รีบยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้เสี่ยวซือเพื่อส่งต่อให้ไปเซียงซิ่ว นางอ่านรายการอาหารแล้วจำได้ว่าเป็นอาหารที่นางทำให้ซ่งฮูหยินกินคราวก่อน ด้านล่างมีวิธีทำเขียนกำกับไว้ด้วย แต่วิธีที่เขียนไว้ต่างไปจากวิธีการของนาง ขั้นตอนการทำอาหารของข้าต่างไปจากของนักบวชหญิงเจ้าค่ะ เสี่ยวซือหยิบกระดาษกับพู่กันมาให้ข้าหน่อย ไปเซียงซิ่วตัดสินใจจะเขียนวิธีทำลงไปให้ หลงเหิงได้ยินก็รีบหันไปสั่งคนของเขาแทน
ซูเอ๋อ กระดาษ พู่กัน
ซูเอ๋อนำทั้งกระดาษและพู่กันมาให้ทันที ไปเซียงซิ่วหยิบพู่กันขึ้นมา ขณะที่นางกำลังจะลงมือเขียน หลงเหิงก็โพ่งขึ้นมาว่า
เจ้าจับพู่กันไม่ถูกต้อง
อุ๊ย ไปเซียงซิ่วรู้สึกประหม่าอยู่แล้ว เมื่อจู่ๆก็ได้ยินเสียงแทรกขึ้น ก็ตกใจมือไม้อ่อน พู่กันในมือตกลงพื้น แย่จริง ข้านี่ซุ่มซ่ามน่าอายเหลือเกิน นางรีบก้มลงเก็บพู่กัน พร้อมกันกับซูเอ๋อที่ก้มลงเก็บตามหน้าที่เช่นกัน ทว่าซูเอ๋อนึกไม่ถึงว่านายหญิงจะไปถึงพู่กัน แล้วหยิบขึ้นมาก่อน ท่านเป็นเจ้านายแบบไหนกัน ทำไมท่านถึงไม่ทำตัวเหมือนเจ้านายคนอื่น หากท่านแย่งหน้าที่ข้า แล้วข้าจะทำอะไร แต่สุดท้ายซูเอ๋อก็ยังได้ทำหน้าที่ตัวเอง เมื่อพู่กันถูกยัดกลับมาที่มือของเขา เจ้าดูสิว่ามีอะไรเสียหายไหม ไปเซียงซิ่วถามอย่างกังวล เขาตรวจพู่กันด้วยสีหน้าจืดเจือน เหลือบมองไปเห็นสีหน้าเคร่งขรึมของเจ้านาย ก็ตัดสินใจว่าต้องรีบกำจัดเผือกร้อนในมือ จึงรายงานไปว่า
ปกติดีขอรับ
ไปเซียงซิ่วถอนหายใจโล่งอก นางคงไม่สามารถชดใช้ให้ท่านอ๋องสำหรับค่าเสียหายของพู่กันที่ดูน่าจะมีราคาแพงเช่นนี้ได้ จากนั้นก็รีบขออภัยในความผิดพลาดของตัวเอง หม่อมฉันขออภัยด้วยเพคะ ครั้งต่อไปหม่อมฉันจะระวังให้มากขึ้น เอาน่า นางคงไม่ขวัญอ่อน ทำพู่กันหลุดมือบ่อยๆหรอก หลงเหิงได้แต่นิ่งเงียบ เพราะไม่รู้จะตอบอย่างไรจริงๆ ซ่งเจียวเย่ผู้อยู่ในเหตุการณ์ใจเต้นไม่เป็นส่ำ เหตุใดแม่นางไปจึงกลัวลี่อ๋องเพียงนี้ จริงๆแล้วทั้งสองก็เป็นสามีภรรยากันแล้ว แม้นางจะเป็นเพียงอนุ แต่ก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องกลัวหลงเหิงเลย เว้นแต่ว่า ซ่งเจียวเย่นึกถึงท่าทางสหาย อีกฝ่ายมีท่าทีรังเกียจผู้หญิง ตั้งแต่กลับมาจากสงคราม เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาไปสังสรรค์ที่หอคณิกา หลงเหิงจะหงุดหงิดไม่พอใจทันทีที่มีหญิงงามมานั่งข้าง หรือพยายามจะเข้าหาเขา แม้ดูเหมือนหลงเหิงจะอ่อนโยนต่อแม่นางไป แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังเป็นอย่างไร คุณชายซ่งลอบสังเกตไปเซียงซิ่วบ้าง ก็เห็นนางมักจะทำตัวแข็งเกร็งและถอยห่างจากหลงเหิง ไม่มีท่าทีของผู้หญิงที่ตกอยู่ในห้วงรัก หญิงสาวส่วนมากเมื่อมีความรักและได้รับความรักตอบ จะดูน่ารักมีเสน่ห์ ดวงตาจะเป็นประกาย เขาเองก็เป็นผู้ชายที่มีผู้หญิงรายล้อมมามากมาย จะไม่เข้าใจได้อย่างไร
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ